ได้แฟนน้องกูแล้วนะครับผมว่าเรากำลังจะหาแฟนให้มันเนี่ยมันจะรู้ไหมเนี่ยไอ้โก๊ตอย่ากลับบ้านต้องเลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหนตัวซ้ายหรือตัวขวา สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง R4 Family นะครับผมวันนี้เพื่อนๆอยู่ในรายการของ R4 นะครับผมก็วันนี้ผมก็อยู่ในป่านะครับผมวันนี้เราอยู่กับน้องกรูดนะครับผมนี่เลยน้องกรูด วันนี้เราจะมารับแฟนให้กับเจ้ากรูดนะครับผมกรูดเนี่ยเป็นกรีนชีสคอนัวเนาะนี่เลยนี่เลย ไอ้กรูดวันนี้เองจะได้มีแฟนแล้วนะรู้เปล่า หลายคนที่ติดตามอาสีมาเนี่ยก็จะรู้นะครับว่าไอ้กูดเนี่ยเป็นนกที่ตัวแรกๆเลยนะครับที่ได้มาอยู่บ้านอาสีเนี่ยก็ตอนแรกก็ยังไม่รู้เนาะว่ามันเนี่ยเป็นตัวผู้หรือตัวเมียเนาะยังไม่ได้ส่งตัวสักทีแต่ว่าในเดือนที่แล้วอ่ะมันออกไข่มาเป็นไข่ลมเว้ยมันออกไข่เป็นไข่ลม2 ฟองโอ้โหเราก็รู้ทันทีเลยว่าไอ้กูดเนี่ยเป็นตัวเมียแน่นอนแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมารับแฟนให้กับเจ้ากรูดนะครับผมซึ่งเป็นนกแก้วกรีนชีสเหมือนกันนะโอเคเพื่อนๆไม่เสียเวลาเราไปหาแฟนของเจ้ากรูดกันเลยเนาะ สวัสดีครับพี่วัด
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราเจอกันอีกแล้วนะครับผมพี่วัดคือพี่คนที่ทำฟาร์มเกี่ยวกับไก่ซิลกี้นะครับผมแล้วก็ไก่โปแลนด์นะแล้วก็พี่เขาก็มีนกไว้เลี้ยงอยู่ประมาณ 3-4 ตัวด้วยอ่ะโอ้โห ก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นกรีนชิคนะครับผมซึ่งพี่วัดเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอากรีนชิคให้ผม1 ตัวแล้วโอ้โหเอาไปเป็นแฟนของเจ้ากรูด ไหนครับพี่วัดจะให้ตัวไหนครับ
เนี่ยเลือกได้เลยสองตัวเนี้ย
ว้าว2 ตัวนี้เหรอ
ตัวนั้นจะอายุเยอะกว่านี่ยังเด็กหน่อย
ว้าว ตัวนี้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 เป็นสี normal ส่วนตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวดูสีก่อนตัวนี้เป็น yellow side เหมือนเจ้ากรูดเลย2 ตัวนี้ไม่ใช่
ตัวนี้ไม่ใช่ครับ
<laughs> ตัวนี้เป็น sun conure เสียงโคตรดังอ่ะเบาๆหน่อยรู้เปล่าพี่วัดจะให้จริงเหรอ
ได้ให้เลย
โอ้ยโห
เอาไปเป็นคู่กันเพราะมันไม่มีคู่ไง
ได้ข่าวว่า2 ตัวนี้เป็นคู่ทั้งคู่เลยไหมพี่
ใช่ผมว่าคู่ทั้งคู่
ไม่ใช่ว่าเหมือนของผมนะตอนแรกก็นึกว่าไอ้เจ้ากู๊ดเนี่ยเป็นผู้พออยู่ไปอยู่มามันไข่ออกมา2 ใบ
ถ้าไข่เอามาคืน
<laughs> ตัวนี้อายุเท่าไหร่แล้วพี่
แต่ปีแล้วนะ
เกือบปีแล้วเหรอ
ใช่
ผมว่าไอ้เจ้าที่อายุเยอะกว่าเนี่ยมันจะทำเป็นกว่าเจ้าตัวเล็กไหม
ใช่คือเราไม่ต้องไปเลี้ยงอีกนานไงเราเลี้ยงแป๊บเดียว
อ๋อ เลี้ยงแป๊บเดียว
ใช่ถ้างั้นอีกนานไง เราก็เลือกที่มันกระชับเวลาเข้ามาได้อีก
อ๋อ พี่วัดแล้วไอ้ตัว yellow side เนี่ยอายุเท่าไหร่พี่
ไม่ถึงปีอ่ะมันไม่กี่เดือนเอง 6 เดือนได้ไหมเนี่ย
โอ้ย
ผมไม่ค่อยได้จำหรอกพวกนกว่าไปจำเรื่องไก่มากกว่า
อ๋อ เดี๋ยวขอเลือกหน่อยว่าเราจะเอาตัวสี normal อายุปีกว่า หรือว่าจะเอา yellow side อายุไม่ถึงปีดีโอ้โหแม่เอาไงดีอะเพื่อนๆโอ้โหนี่ใจนี่เลือกไม่ถูกเลยครับผมโอ้โหของฟรีแล้วยังเลือกไม่อีก <laughs> เดี๋ยวถามไอ้กู๊ดเนาะว่ามันอยากได้ตัวไหนเนาะกู๊ด กู๊ด อยากได้ตัวไหนลูก มันจะรู้ไหมวะเนี่ยว่าเรากำลังจะหาแฟนให้มันเนี่ยมันจะรู้ไหมเนี่ย มันจะรู้ไหมวะ หลายคนก็จะถามว่าพี่แล้วไอ้เจ้าชาเขียวอ่ะมันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียผมก็ยังไม่แน่ใจครับผมว่าไอ้เจ้าชาเขียวเป็นตัวผู้หรือตัวเมียก็วันนั้นเนี่ยไอ้กู๊ดมันไข่เนาะส่วนเจ้าชาเขียวเนี่ยมันไม่มีเชื้อเนาะผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียแต่คาดว่าน่าจะเป็นตัวเมียแหละเราไม่รู้ว่าจะเอาตัวไหนเนาะเดี๋ยวให้เจ้ากู๊ดเลือกเองนะครับว่ามันจะเอาตัวไหนกู๊ดเอาตัวไหนลูก จะเอา yellow side หรือว่าเอา normal ฮะ ไอ้กู๊ด ไอ้กู๊ด มานี่มานี่เอาตัวนี้เปล่า มันไต่หนีอย่างเดียวเลยอ่ะไอ้กู๊ดไอ้กู๊ดไอ้กู๊ดจ้าไอ้กู๊ด อย่ากลับบ้านต้องเลือกก่อนว่าจะเอาตัวไหนตัวซ้ายหรือตัวขวาฮะจะมาอย่างเดียวเลยอ่ะ จะมาไอ้กู๊ดบอกขอเลือกป้าดีกว่า โอเคในเมื่อเจ้ากรูดมันไม่เลือกให้เราอ่ะเราขอเลือกเองแล้วกันไอ้กู๊ดถ้าป้าเลือกตัวไหนไปเนี่ยเองต้องเอาเป็นแฟนนะรู้เปล่าฮะ รู้เปล่า พี่วัดครับเดี๋ยวผมขอเลือกเลยนะ
ได้เลย
จะเอาตัวไหนดีอะเพื่อนๆเลือกมาให้ผมหน่อยว่าจะเอา yellow side เหมือนไอ้เจ้ากรูดหรือว่าจะเอาสี normal ตัวนี้อายุปีกว่านะส่วนไอ้เจ้าตัวนี้ก็อายุก็ประมาณไม่ถึงปีเนาะหนักใจของฟรีแล้วยังเลือกไม่เนาะ <laughs> ไอ้กู๊ดก็ไม่เลือกให้เราเนาะมันรักงวนสงวนตัวอะไรตอนนี้ครับเนี่ยไอ้กู๊ดโอเคผมเลือกแล้วนะครับว่าจะเอาตัวไหนเป็นแฟนเจ้ากรูดนะนี่ตัวนี้เลยตัวนี้เลยตัวนี้เลยโอ้โห เป็นสี normal นะครับผมอายุ1ปีแล้วนะครับผมซึ่งนกที่มีอายุเยอะเนี่ยมันก็จะทำเป็นนะ นกเด็กๆเนี่ยเขาทำกันไม่เป็นหรอก ไอ้กู๊ดเนี่ยไข่ล้มรอบหนึ่งแล้วอ่ะครั้งนี้แหละเสร็จแน่นอนเดี๋ยวเราจะจับแล้วนะครับผมเปิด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 ถ้าหลุดนี่ทำไงอ่ะพี่วัดมันจะกัดไหมครับพี่วัด
มีสิทธิ์
ดู ว่ามันจะกัดไหม เดี๋ยวเราลองเอาไอ้เจ้ากรูดเข้าไปในกรงดูว่ามันสองตัวจะชอบกันไหมไอ้กรูดมาเดี๋ยวป้าจะทดสอบเองว่าเองจะชอบกับไอ้เจ้าตัวนั้นไหมเจ้าตัวนั้นชื่ออะไรนะพี่มะเฟืองเหรอ
มะเฟือง
ไอ้กรูด เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว ลองดูว่ามันจะชอบกันไหมไม่ใช่ว่ามะเฟืองกัดหัวขาดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ไอ้กูดออยแล้วไอ้กูดออยแล้วไอ้กูดออยแล้ว ไอ้กูดออยขนาดนี้แล้วมึงยังไม่เอาอีกเหรอฮะ เฮ้ยมันไม่กัดกันนี่พี่วัด แสดงว่ามันชอบกัน
งั้นจับใส่กรงเลย
โอ้ยเอางั้นเลยเหรอเราก็จับน้องมะเฟืองเข้ากรงเลยนะ อุ๊บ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  จับได้แล้วเสร็จแน่มะเฟืองไปเป็นแฟนของไอ้เจ้ากูซะดีๆเราจับแฟนของกูได้แล้วไปเป็นแฟนของไอ้เจ้ากูซะดีๆว้าว มา คืนนี้ไอ้มะเฟืองเสร็จไอ้กูแน่โดนไอ้กูยัดเยียดความเป็นเมียให้แน่เลยโอ้ ดูดิมันเห็นไอ้กูแล้วมันก็ตกใจมันก็ตื่นเต้นแล้วอะไอ้กูด ไอ้กูด จะหนีมาหาป่าอย่างเดียวเลย มะเฟืองโอเคเราได้แฟนของเจ้ากูแล้วนะครับผมได้แฟนเจ้ากูแล้วนะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ได้แฟนของเจ้ากรูดแล้วนะครับผมเป็นนกแก้วกรีนชีส normal นะครับผมเป็นสี normal นะอายุ1 ปีกว่าเราจะเอามันไปคู่กับไอ้กรูดนะครับผมเป็นไงกรูด ไหนลองบอกความรู้สึกหน่อยว่าตอนนี้รู้สึกไงบ้างที่จะกำลังจะมีแฟน ฮะ โอเคกลับบ้านโอเคนะครับผมก็วันนี้เนี่ยเราได้แฟนนักกุลามาแล้วนะครับผมโอเคกันวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่วัดมากเลยนะครับผมขอบคุณพี่วัดมากนะครับ
ครับผม ครับผมนะครับ
โอเคและคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์แชร์ subscribe R4ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบาย
มันถือปากหนูมาลีได้ <laughs>